อ่ะ part สองนะครับ part ที่แล้วเราอธิบายไปแล้วว่าเรื่อง เหล็กเอ่อสแตนเลสกลุ่มซีซีรีส์สี่ร้อยเนี่ยมันต่างกันยังไงมันต่างกันเยอะไหมนะครับ การทดลองที่เราเห็นในภาพอินเทอร์เน็ตบทความที่ค่อนข้างจะขัดแย้งกันบ้างแต่มันเป็นความต่างที่เล็กๆผมมองเป็นประเด็นอะไรไหมผมไม่มองเลย เพราะว่าอะไรอ่ะ เพราะผมรู้อยู่แล้วว่ามันไม่ได้ต่างกันมากครับ ถ้าจะถ้าจะให้ผมแนะนำวิธีการเลือกตามทัศนะผมเลยนะในเมื่อเหล็กมันต่างกันไม่เยอะ เลือกที่รูปร่างเถอะ ในเมื่อผู้หญิงที่เรารู้จักเนี่ยเขาก็เป็นคนดีหมดแล้วนิสัยเขาก็ดีแตกต่างกันบ้าง ไปเลือกอย่างอื่นเถอะ เฮ้ยคนนี้เขาแบบดูมีใจกับเราไว้ดูเขาเป็นห่วงเป็นใยอะไรอย่างเงี้ยไปดูอย่างอื่นคือพื้นฐานนิสัยแม่งดีอยู่แล้วโอเคจบไม่ได้แบบลักขโมยขี้โกหก พอเอาถึงไอ้กลุ่มคนปกติเราไปดูอย่างอื่นเฮ้ยเขาแต่งตัวน่ารักดีเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาพูดจากันดีเหมือนเขาจะมีใจกับเราเลยให้ไปดูอย่างอื่นครับให้ไปดูยี่ห้อเฮ้ยเราชอบแบรนด์นี้ไหมอ่ะเราชอบ Cold Steel ไหม เฮ้ยราคามันเป็นไงวะเฮ้ยรูปร่างอย่างนี้เราชอบไหมอ่ะเฮ้ยวัสดุอื่นนะด้ามประกับเราชอบไหมอ่ะเฮ้ย จี เท็น ก็ไม่จำเป็นนะเราซื้อ เอฟ อาร์ เอ็น ก็ได้ราคาถูกลงดี เราดูตัวอื่น เฮ้ยหน้าตาดีว่ะ buck หน้าตาดีเหล็กก็ ก็พอๆกับไอ้ Ganzo แต่ผมอยากได้ buck เฮ้ยมันมี flip เล็กๆด้วย ตัดเหล็กออกไป เพราะถ้าเชื่อผมมันไม่ค่อยต่างกันหรอก <laughs> มันพอๆกันฮะมันพอๆกัน ทีนี้อย่างที่บอกเหล็กมีสามเลเวล เลเวลเริ่มต้นที่ผมบอกเนี่ยตระกูลสี่เลเวลหนึ่งเลเวลสอง วี จี สิบ เอส สามสิบ วี หนึ่งห้าสี่นี่เลเวลสอง เลเวลสามก็คือพวกไอ้นู่นเลยสุดปลายเลย เอส หนึ่งหนึ่งศูนย์ วี เอส เก้าสิบ วี Max Summit L Max อะไรพวกนั้นไล่ไปเลย ถ้าคุณอยากเห็นความแตกต่างอยากจับต้องได้ แล้วซื้อทีหายบ้าเลยคุณซื้อเลเวลหนึ่งแล้วคุณข้ามไปเลเวลสามเลยฮะคุณจะพบว่า ไอ้เหี้ยครึ่งหมื่นเลยนะ <laughs> กูอยู่ของกูอย่างนี้ดีกว่ามั้งมีหลายๆเล่มก็ได้นี่นา <laughs> ครึ่งหมื่นเลยนะเอาจริงนะดีไหมดีอย่างนี้ ดีมากผมบอกเลยดีมาก ตระกูล paramilitary ระบบล็อกดีมันไปดีอย่างอื่นไงเหล็กมุกมันไม่ดันแล้วมันมาดันระบบล็อกระบบการเปิดอันนี้ไม่ดีอ่ะพี่ดีก็ดีเหมือนกันก็ดีระดับหนึ่งวัสดุตัวนี้ก็ทำก็ดีอยากได้ จี เท็น ไหมอ่ะ จี เท็น คงต้องไปเล่นพวกตระกูล Recon อ่ะ ก็ สามพัน นะ มีไหมอ่ะ สะดวกจะซื้อไหมอ่ะถ้าสะดวกจะซื้อก็เอา นี่คือเหล็กกลุ่มสีที่มันต่างกัน แล้วเขาจะทำเหล็กให้มันต่างกันทำไมอะพี่ นี่ไงมันถึงต้องมีสอง part นะครับเอาโดยละเอียดเลยนะ เราพบว่า ในแต่ละพื้นที่บนโลกของเราเนี่ย มีธาตุอะไรเยอะแยะมากมายเลย ผมจะอธิบายยังไงดี สมมุติว่าผมทำน้ำแร่ก็แล้วกันนะครับผมทำน้ำแร่ขายเนาะ เอาหลังบ้านผมเนี่ยสมมุติว่าแม่งแม่งเป็นภูเขาน้ำไหลลงมาจากภูเขาเลย ภูเขา A อยู่บ้านกูเนี่ยภูเขา A อยู่บ้านเพื่อนๆก็ภูเขา B ไม่รู้ละมาจากไหนบ้านกูนี่ นู่นเลยนะไหลมาจากอันไตเลยนะก็ถึงอันไตเลย ไหลมาน้ำไหลมาตลอดเลย ขุด แล้วก็เทส ปุ๊บ โหแร่ธาตุเพียบเลยว่ะ แร่ธาตุเต็มไปหมดเลยอะโอ้โหมีสมมุตินะสมมุติโอ้มีโครเมียมคาร์บอนมีคาร์บอนสูงด้วย โอ้มีมาเต็มเลยอะเราแทบไม่ต้องปรับปรุงอะไรเลยชิมรสดูพลาสเจอไรส์อร่อย โอ้ น้ำหลังบ้านมึงนี่สุดยอดเลยน้ำแร่เนี่ยขุดมันเลยขุดบาดาลขึ้นมาเนี่ยทำพาสเจอไรส์หน่อยฆ่าเชื้อโรคหน่อยกินอร่อยชิบหาย อร่อยเพราะมันมีแร่ธาตุมันมีรสชาติเว้ย แล้ววัดกี่ครั้งก็รสอย่างนี้เสมอไม่ต้องตกแต่งอะไรมากมายเลย เฮ้ยกูโชคดีจังเลยวะหลังบ้านกูมันมีธาตุแบบนี้เลยเว้ย ขุดอีกที่หนึ่งหลังบ้านเพื่อนกันแล้วกันทำน้ำแร่เหมือนกัน ขุดขึ้นมา ภูเขาบ้านกูก็ดีนะลมก็เย็นดีอะ ทำไมรสน้ำมันกร่อยๆวะรสมันไม่ค่อยอร่อยเลยอะ อืมกินได้ไหมอะ เฮ้ยมันยังกินไม่ได้เว้ยน้ำหลังบ้านกูเอามาพาเจอไรแล้วก็ยังกินไม่ได้ต้องเอามากรองด้วยนะแล้วก็ต้องอาจจะต้องเติมเกลือเข้าไปหน่อยเพราะมันไม่มีเกลือเลย มันไม่มี ไอ้แร่ธาตุให้เลยอ่ะก็ต้องใส่เกลือไปนิดนึงเติมนั่นไปนิดนึงเติมนี่ไปหน่อยเพื่อให้มันรสชาติยืนปกติเราก็เรียกอันนั้นน้ำแร่ยี่ห้อหนึ่ง ยี่ห้อหนึ่งมันมีที่บ้านมึงนี่อย่างเงี้ย แต่กินเลยไม่ได้นะต้องปรุงนั่นปรุงนี่นิดนึงเติมนี่เข้าไปหน่อยนึงอ่าโอเคพาสเจอไรส์กินได้ละรสชาติหนึ่ง กลุ่มน้ำแร่เหมือนกันชุมจุ่มชิมดูกุ๊บกุ๊บ เออน้ำแร่รสประมาณนี้แหละมันจะไม่เหมือนกับน้ำปกติน้ำแร่ประมาณนี้แหละ แต่ลองชิมของผมสิ อืมพอๆกันแหละพอๆกันพอๆกันแหละอืมมันคือน้ำแร่อะ พอๆกันแหละ แต่ของผมไม่ต้องทำอะไรมากนะ ผมมีมาแต่กำเนิดเลยผมโชคดีมาก แต่ของคุณต้องเติมทรัพยากรนะเติมนั่นเติมนี่เข้าไปผมอาจจะเติมอะไรเล็กน้อยๆเข้าไป เราก็เรียกมันแบบนึง ถูกไหมฮะนักวิทยาศาสตร์ก็มาคิดถ้ามีคาร์บอนเท่านี้มีโครเมียมเท่านี้มีแมงกานีสเท่านี้มีเท่านี้เราเรียกมันว่า สี่สี่ศูนย์สี่ ถ้ามีโครเมียมเท่านี้นี่เราเรียกมันว่า สี่สองศูนย์ เจ สอง เอออะไรอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยเพราะแต่ละพื้นที่ จะมีโลหะแร่ธาตุที่องค์ประกอบหลักอาจจะผิดเพี้ยนบิดเบี้ยวกันบ้าง ถ้าผิดเพี้ยนบิดเบี้ยวพอที่จะเรียกมันว่าอย่างนั้นได้โดยที่เราไม่ต้องลงทุนอะไรมากนี่เราถลุงแร่ขึ้นมาเลย เราไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลย มันจะถูกที่สุดถูกไหมฮะแล้วเราก็จะเรียกมันว่าอันนั้นอ่ะมันคือเหล็กอันนี้ แล้วเราก็เอาไปทดลองว่าไอ้เหล็กแบบเนี้ยคุณสมบัติแบบเนี้ยใช้ทำอะไรดีสำหรับมันน่ะแต่ถ้าเราไม่ต้องการให้มันเป็นแบบนี้เราต้องการให้ตัวนี้ขึ้นมาเป็นแบบนี้เราอาจจะต้องเบสตัวนี้แล้วปรุงแร่อะไรเข้าไปเพื่อให้มันเป็นอันนี้ ก็จะเติมกระบวนการเข้าไปอีกถูกไหม บางโรงงานก็ยินดีที่จะเติมกระบวนการเข้าไปเพื่อให้มี product เยอะๆต้องต้องดูเรื่องต้นทุนด้วยแต่ในบางที่ถลุงขึ้นมาเลยมันเป็นตัวนี้เลยอ่ะสมมุตินะผมสมมุตินะครับจริงๆในกระบวนการมันมีอะไรอีกเยอะแต่จะเยอะมากน้อยแค่ไหนอยู่ที่เหล็กพื้นฐานที่คุณได้มา แล้วคุณต้องการจะให้มันเปลี่ยนไปเป็นอะไรอ่ะ คุณอยากจะให้มันเป็นอะไรคุณก็เติมลงไป ผมจะเล่านิทานเรื่องหนึ่งให้ฟังนะครับ นิทานเรื่องเพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินมาตั้งแต่เด็ก ลูกส้ม เคยฟังนิทานเรื่องส้มไหมฮะ ส้มหนึ่งลูก ลูกส้มอะนะส้มหนึ่งลูกส้มโชกุนก็ได้ คุณมีสวนส้มอยู่นะครับ คุณพบว่า คุณปลูกส้มออกมาได้แล้วคุณได้ส้มเป็นลูกคุณก็เอาส้มไปขาย ขายไปเลยโลเท่าไหร่ว่าไปโลห้าสิบโลเจ็ดสิบคัดตามขนาดลูกแล้วคุณก็ขายไปขายเป็นโล คุณพอใจกับสิ่งที่คุณได้ไหมอะ เราขายส้มเป็นโลเราขายครึ่งโลเราก็ขาย แต่ถ้าคุณพบว่าเฮ้ย เราสามารถทำส้มให้มันมีมูลค่าได้มากกว่านี้นี่หว่าทำไงอ่ะ คุณก็เอาไอ้ลูกส้มเนี่ย มาปอก มาแกะ ใส่กล่อง แล้วแช่เย็นเอาไว้ไม่ให้ผิวมันตึงมากนะผมสมมุติให้ฟังนะ คุณก็จะพบว่าคุณอาจจะขายส้มได้เป็นลูก ลูกนึงเนี่ยจากเดิมเนี่ยสมมุติว่า คุณเอาไปขายโลละร้อยโลละร้อยมีส้มสิบลูกตกลูกละสิบบาทถ้าคุณแกะแล้วใส่แพ็คคุณอาจจะได้ลูกนึงเนี่ยในแพ็คนั่นน่ะยี่สิบบาท คุณใส่แรงเข้าไปหน่อย คุณไม่พอใจกับสิ่งที่คุณมีเนี่ยคุณอยากให้มันมีมูลค่าหน่อย คุณก็เติมเข้าไปคุณจับมันมาแกะ คุณพอใจไหม ผมพบว่าผมไม่พอใจ ผมเอาเครื่องคั้นน้ำผลไม้มา ผมแกะส้ม เอาเนื้อส้มใส่ ผมคั้นน้ำส้ม ใส่แก้ว ผสมผสมอาจจะผสม additive เข้าไปหน่อย food additive เกลือน้ำตาลนิดนึงแต่งรสมันหน่อยให้มันกลายเป็นน้ำส้ม ส้มหนึ่งลูกได้น้ำมาหนึ่งแก้ว แก้วนั้นอาจจะขายแก้วละสามสิบบาท แต่ถ้าเมื่อไหร่เฮ้ย เราอยากให้มันดีเลิศอ่ะ ดีเลิศไปเลยอ่ะ น้ำส้มผสมน้ำส้มคั้นสดผสมนะ ขายได้แก้วละสามสิบบาทประกอบด้วย อาจจะส้มหนึ่งลูก แต่ถ้าคุณยังไม่พอใจอีกในการขายน้ำส้มที่เกิดจากส้มหนึ่งลูกเราต้องการจะทำให้น้ำส้มแก้วนั้นนะมันอร่อยมาก และรสชาติดีมากเราอาจจะไซส์ส้มถึงสามลูก แล้วก็ใช้เนื้อของมันนะครับ คั้นน้ำออกมาให้เป็นน้ำส้ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีกากส้มด้วยแต่ไม่มีเม็ดนะใส่แก้วอย่างดีแช่เย็น คุณอาจจะขายได้แก้วละร้อยก็ได้นะ มันอยู่ที่คุณเลยนะครับว่าคุณตีโจทย์ตัวนี้ยังไงอ่ะคุณอยากจะขายแค่ส้มหน้าไร่ไหมหรือคุณอยากจะขายขึ้นห้างมีคนเสิร์ฟด้วย หรือแม้กระทั่งทำแม่งเป็นอุตสาหกรรมน้ำส้มกระป๋องเลย คุณก็เลือกเอานะครับแต่ทุกครั้งที่คุณจะเริ่มเพิ่มอะไรนะคุณจะต้องใส่ ทรัพยากรเข้าไปใส่พลังงานเข้าไปใส่ความคิดเข้าไปใส่ไอเดียสร้างการขายให้เกิดขึ้นมองดูตลาดเราจะขายตลาดส้มแบบไหนคุณตีความแบบไหน ไอ้บริษัทมีดได้เบสมายังไง มันก็ทำแบบนั้นนะฮะมันก็แยกออกไปตามนั้นแต่ละพื้นที่ได้อะไรมาบ้างแต่ละพื้นที่รู้สึกว่ามัน purify ไม่ได้ purify แล้วมันแพงก็ไม่ต้อง purify ก็เอาอย่างนั้นเลยส่งออกจบ ทำได้หมดนะครับหรือแม้กระทั่งเอ้างั้นเราก็ตั้งโรงหล่อเหล็กที่นี่แหละเราก็ใช้เหล็กที่เรามีนั่นแหละในการทำก็ลงทุน ก็จะเกิดเหล็กมากมาย สูตรเหล็กแบบนี้เราเรียกมันว่าแบบนี้สูตรเหล็กอย่างนี้เราเรียกมันว่าแบบนี้ถ้าอยากจะได้สูตรแบบ เอล แม็ก หรือสูตรแบบ สิบสอง ซี ยี่สิบเจ็ด ก็ต้องใช้กระบวนการผลิตอีกแบบหนึ่งโดยที่เหล็กพื้นฐานที่มึงมีตรงนั้นมันอะไรแหละที่มึงถลุงเหล็กขึ้นมา ใช่ไหมฮะอุตสาหกรรมมันมีหลายอย่างมากเลยมันจะมาต่อกันเป็นอะไรมั่งหรือมันจะเริ่มจากตรงไหน แล้วทำไมเขาถึงต้องเรียกมันหลายๆเบอร์ด้วยนะก็เพราะว่าเบสเริ่มต้นน่ะแต่ละที่มันอาจจะไม่เท่ากัน ถ้าเราไม่อยากลงทุนอะไรมากเราก็เบสตามนั้นแล้วเขาเรียกว่าอะไรอันเนี้ย เราก็เรียกตามนั้นเลยก็ใช้เบอร์นั้นน่ะโดยที่ไม่ต้องปรุงแต่งอะไรเยอะแยะ ตามเนี้ยครับมันก็เลยเขียนมาเป็นตำรามันก็เลยเอาไปทดลองว่าอ๋ออันนี้น่าไปเหมาะกับทำที่นะอันนี้เอาไปเหมาะสำหรับทำโมนนะทำโมนแล้วมันจะเปราะช้านะเพราะคาร์บอนมันเยอะมันจะเกิดการบิดเบี้ยวแตกหักช้าแต่มันแพงหน่อยนะอ่า ก็ว่ากันไปเลยครับ อุตสาหกรรมก็ทำงานแบบนี้สวัสดีครับ